สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันนำสมการรัฐบาลไทยมาฝากกันต่อ นั่นก็คือสมการครบสามตัวบนใหม่ หนึ่ง กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวทางนะคะย้อนไปตั้งแต่งวดที่ออก สามเก้าสอง และ ศูนย์หก ดังนี้ โดยใช้ตำแหน่งหลักสิบล่างหนึ่งครั้ง บวกกับหลักหน่วยล่างสองครั้ง หรือหลักหน่วยล่างคูณสองนั้นนะคะเท่ากับ x บวกหนึ่ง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 บวกสองบวกหนึ่ง ดังนี้อ่ะเรามาดูผลของการพิจารณาจากอดีตกันก่อน ก็คือศูนย์ดิฉันดึงลงมาบวกกับสอง หก สิบสอง ดังนั้นเอาศูนย์บวกสองได้สองวางสองเดินหน้าไป สาม สี่ ห้า หก หกบวกสามได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบใส่ศูนย์ดังนี้ค่ะ เรามาดูที่แผนกบนนะคะ ถัดมาออก สอง สี่ หก สอง สี่ หก และ เก้า หนึ่ง สอง มาที่หลักร้อย สี่ มาที่หลักสิบ หก มาที่หลักหน่วย อ่ะ ต่อไปหลักสิบล่างเราดึงมาเลขเก้า บวกหลักหน่วยล่างสองครั้ง สอง หนึ่ง สอง เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง เดินหน้าไป สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า ห้าบวกสามได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า ดังนี้ค่ะ โดยผลรางวัลของงวดถัดมาออกอะไร สาม สอง สี่ สาม สอง สี่ และ สอง หก นะ ก็จะมีสามมาหลักร้อย สองมาหลักสิบ สี่มาหลักหน่วยนะ อันนี้จะไม่ได้รวมแผนกล่าง เราจะดูแถบแผนกสามตัวบนนะคะ อ่า ถัดไปหลักสิบล่างเลขสองดึงมาก่อน บวกหลักหน่วยล่างสองครั้ง สอง หก สิบสอง สองบวกสองได้สี่ เดินหน้าไป ห้า หก เจ็ด แปด แปดบวกสามได้สิบเอ็ดใส่หนึ่งและหนึ่งบวกหนึ่งได้สองดังนี้ค่ะ หาผลปรากฏว่างวดต่อมาอะไร แปด ห้า สอง แปด ห้า สอง และ ห้า ศูนย์ แปด มาที่หลักร้อย ห้า มาที่หลักสิบ สอง มาที่หลักหน่วย อ่า ถัดไปหลักสิบล่างดึงมาเลขห้า บวกหลักหน่วยล่างสองครั้ง ศูนย์ ห้า บวกศูนย์ก็ได้ห้า เดินหน้าไป หก เจ็ด แปด เก้า เก้าบวกสามได้สิบสองใส่สองและสองบวกหนึ่งได้สาม อ่า ผลปรากฏว่ารางวัลในงวดที่ผ่านมาออกอะไร แปด หก ห้า และ หก สาม แปด หก ห้า และ หก สาม แปด มาที่หลักร้อย หก มาที่หลักสิบ ห้า มาที่หลักหน่วย แถมล่างด้วย หก กับ สาม นะ แต่ว่าเราจะดูที่แผนกสามตัวบนนะคะ สามตัวบนใหม่ หนึ่ง กันยายนสูตรนี้อ่ะ หลักสิบล่างนะ งวดต่อไปดึงเลขหกมา บวกกับหลักหน่วยล่างสองครั้ง สาม สอง หก หก บวกหกก็ได้สิบสองนะ ใส่สอง สอง เดินหน้าไป สาม สี่ ห้า หก หก บวกสามได้เก้า เก้า บวกหนึ่งได้สิบ ใส่ศูนย์ดังนี้อ่ะ อันนี้ก็คือแนวทางในการวิเคราะห์ดิฉันไม่ได้จับคู่เซตให้ คุณก็ไปจับบนเอาเองนะคะ ดังนั้นเนี่ย ฟังอย่างมีสติ งวดนี้ดูเฉยๆก็ได้นะคะ เพราะว่าสองงวดที่ผ่านมามันไม่ได้ มันไม่ได้สวยงามหรือว่าไฉไลเหมือนที่คิด เพราะฉะนั้นน่ะ เราก็ดูไปพลางก่อน หมายถึงว่าดูเชิงดูอะไรไปก่อนนะคะอะขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังในคลิปวิดีโอนี้แล้วพบกันใหม่ สวัสดีและโชคดีค่ะ